สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ERRERme เราอยู่ในโลกของเกม Odin Valhalla Rising กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาบอกวิธีในการดัน CP หรือว่าการทำให้ตัวละครเราเติบโตมากยิ่งขึ้นสำหรับสายฟรีและสายเติมน้อย จะมีวิธีไหนบ้างเราไปดูกันเลยครับ เติมเกมที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าอยากคุ้มต้องที่นี่ TGS เติมเกมช็อปเว็บเติมเกมออนไลน์ รวดเร็วปลอดภัยราคาถูก ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ไม่มี refund 100% รองรับทุกเกมฮิต อาทิเช่น ROV Free Fire Valorant night crow Odin Valhalla Rising Lineage 2M แอดมินตอบไว ไม่ต้องรอคิวนาน มีโปรเด็ดทุกวันเติมง่ายได้ไว ยิ่งเติมยิ่งคุ้ม ราคาพิเศษ ช่องทางการเติมเกม เว็บไซต์เติมเกมช็อป .com Line @เติมเกมช็อปมีแอดด้วยนะ และแฟนเพจ TGS เติมเกมช็อปรับเติมเกมราคาถูก TGS เติมง่ายได้ไวราคาสุดคุ้ม เกมเมอร์ตัวจริงต้อง TGS เติมเกมช็อปเท่านั้นสำหรับใครที่อยากฟาร์มเกมที่มีระบบ Auto AFK และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายดายและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตตัวเองไปแล้ว ตัวละครในเกมเราก็ยังคงฟาร์มอยู่ ซึ่งเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าไฟ UgPhone คือคำตอบ ราคาแพ็กเกจเริ่มต้นประมาณวันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่เราแนะนำ MVIP สเปคสูงใช้ดีรวดเร็ว ลื่นไหล ราคาดี คุณภาพเยี่ยม สนใจดาวน์โหลด UgPhone ใช้โค้ด MEMEME หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้รับส่วนลดพิเศษทันที สำหรับวิธีการเพิ่ม CP หรือว่าค่าความเติบโตของตัวละครนะครับ มีหลายวิธีด้วยกันนะ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาเสนอ 10 วิธีที่จะให้เพื่อนๆสายฟรีหรือว่าสายเติมเนี่ยสามารถทำได้นะครับ เพราะว่าหลายๆคนในช่วงนี้อาจจะติด quest หรือว่าติดบอส quest นะ ฉะนั้นเราควรจะดันค่า CP หรือว่าค่าความเติบโตเนี่ยให้สูงขึ้น เพื่อที่จะทำให้ผ่าน quest ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผม โอเค มาถึงวิธีแรกในการดันค่า CP นะครับ นั่นก็คือการตีบวกนั่นเองนะครับ ซึ่งในการตีบวกเนี่ย มันจะเพิ่มค่า สถานะต่างๆ ให้ตัวละครเรานั่นเองนะครับ ถ้าเป็นอาวุธก็จะเพิ่มค่าพลังโจมตี เพิ่มค่าความแม่นยำนะครับ ส่วนถ้าเป็น ชุดเกราะนะครับ มันก็จะเพิ่มในเรื่องของ ค่าป้องกันค่าหลบหลีกนะครับผม ซึ่งระยะปลอดภัยของอาวุธเนี่ยจะอยู่ที่เลเวล5นะครับ ซึ่งเมื่อเรา สามารถอัปเกรดไปเลเวล6ได้เนี่ย มันก็จะเพิ่มค่าความแม่นยำด้วยนะ เช่นเดียวกับอุปกรณ์ที่เป็นชุดเกราะนะครับ ขั้นที่มันปลอดภัยก็คือขั้น 5 นั่นเองนะครับ ขั้นตีบวก 5 นะ ถ้าเป็นขั้น 6 เนี่ยมันจะได้หลบหลีกเพิ่มมา 1 นะครับผม ส่วนการ option อุปกรณ์นะครับ การ option อุปกรณ์ มันก็จะเพิ่มค่าต่างๆ เช่นเดียวกัน ซึ่ง ในการ option แต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะมี ค่าที่แตกต่างกันออกไปนะ มันจะเป็นการสุ่มนะครับในการ option อุปกรณ์นะ ซึ่งแต่ละอุปกรณ์ก็มี option ที่จะสุ่มออกมาไม่เหมือนกันนะครับ บางอันก็จะมีค่าแม่นยำ บางอันก็จะมีความเร็วเคลื่อนที่ มีลด cooldown มีพลังโจมตี มีแม่นระยะใกล้ระยะไกลอะไรประมาณนี้ครับ ก็ลองดูว่าใคร op อันไหนได้ดีสุดก็เลือกอันนั้นแล้วกันนะครับ ผมแนะนำว่า ให้ option เฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ เพราะว่าหิน op เนี่ยมันจะหาค่อนข้างยากแล้วก็มีราคาแพงนั่นเองนะครับผม ต่อมา ประดับชมพูนะครับ ประดับชมพูคืออะไร ประดับชมพูก็คือเรียกง่าย ๆ ก็คือประดับ class นั่นเองนะครับ ซึ่งการได้มาของประดับชมพูนี้ก็จะมีหลายวิธีด้วยกันนะ แต่วิธีหลักๆที่ได้มาก็คือการใช้เพชรซื้อนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ก็คือการใช้เพชรซื้อนั่นเองนะครับ นี่นะฮะ เมื่อเราสะสมเพชรครบนะครับ เราก็มาซื้อที่หน้าร้านค้าได้เลยนะ แล้วก็จะได้จาก season pass ด้วยนะครับ ซึ่ง ใน season pass เนี่ยเราก็จำเป็นต้องเติมเพื่อปลดล็อกนั่นเองนะครับประดับชมพูจะช่วยในเรื่องของเพิ่มค่าความสามารถของตัวละครนะครับ ซึ่งก็จะคล้ายๆกับ อุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้นะครับผม ซึ่งประดับชมพูเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบให้เลือกนะครับ บางอันก็จะเป็น พลังป้องกัน พลังโจมตี หรือว่าการฟื้นฟู MP นะครับ ซึ่งประดับชมพูเนี่ยจะแตกต่างกันออกไปแล้วแต่ที่เราเลือกใช้นะครับผม ซึ่งตอนนี้ประดับชมพูใน patch นี้นะครับ ยังมีแค่ 2 อันนะ ยังสามารถใส่ได้แค่ 2 อันนะครับ โดยประดับชมพูเนี่ยก็สามารถ option แล้วก็ตีบวกได้เช่นเดียวกันนะ ในการตีบวกเนี่ยก็จะใช้หินชมพูอันนี้นะครับ หินชมพูนี้สามารถหาได้จากการเติมซื้อนะครับ การซื้อในร้านค้าเช่นเดียวกันนะ เมื่อเราซื้อประดับ ชมพูจาก cash shop นะ มันก็จะแถมหินตีบวกมาด้วยนะครับ 10 อัน เราก็สามารถตีบวกประดับได้นะ แต่ว่าประดับชมพูนี้ค่าความปลอดภัยหรือว่า safe zone มันจะอยู่ที่บวก1เท่านั้นนะครับ บวก1มันก็จะได้ option พิเศษด้วยนะ แต่ถ้าเราบวก4ได้มันก็จะได้ option เพิ่มขึ้นมาอีก1 option นั่นเองนะครับ ฉะนั้นผมแนะนำว่าใครที่สายเติมน้อยหรือว่าสายฟรีเนี่ย ก็ซื้อประดับชมพูมาอย่างละอัน แล้วก็ตีบวกแค่บวก1ก็พอนะครับ แล้วก็ประดับชมพูนะครับ ยังสามารถ ใส่ option ได้นะ แบบนี้เลยนะ ก็ใช้หินออฟสีฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ ใครที่มีหินออฟน้อยก็ยังไม่ต้อง option ก็ได้ครับ ไปออฟพวกอาวุธ หลักๆที่เราใช้ดีกว่าเนาะ พวกอุปกรณ์หลักๆที่เราใช้ดีกว่าเนาะ โอเค ต่อมาวิธีที่3นะครับ วิธีที่3ก็คือการ craft ของนั่นเองนะฮะ craft ของมันจะช่วยให้เราเติบโตยังไง มันก็จะ เมื่อเรามีของดีเมื่อเรามีของดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น ตัวละครเราก็จะแข็งแกร่งมากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่ง การ craft ของเนี่ย สำหรับสายฟรีนะ ผมแนะนำเป็น craft ค่อยๆเก็บ ค่อยๆเก็บวัตถุดิบในการ craft นะ ผมแนะนำเป็น craft ของฟ้า tier สูงๆไปเลยแล้วกันนะครับผม ของ tier ต่ำสุดเนี่ยพลังโจมตีมันจะอยู่ที่ 24 นะฮะ ส่วน tier สูงสุดมันจะอยู่ที่ 28 นะ ต่างกัน 4 เลยนะฮะ แล้วก็ option ข้างในเนี่ยก็จะดีกว่านั่นเองนะครับ มาดูที่ชุดเกราะนะ ชุดเกราะสีฟ้า เอาเป็นเสื้อก่อนแล้วกันนะ tier สูงสุดนะครับ พลังป้องกันจะอยู่ที่ 17 นะครับ option จะเป็นลดความเสียหายระยะใกล้ที่ได้รับ 2% หลบหลีก 4% นะฮะ ส่วน tier ต่ำสุดป้องกันจะอยู่ที่ 14 แล้วก็ ลดความเสียหายทั้งหมด 1% HP สูงสุด 20 นะครับ ซึ่ง option ข้างในเนี่ยเราก็ต้องดูแล้วแต่ความเหมาะสมของเรานะ แต่ว่าที่เน้นจริงๆก็อาจจะเป็นค่าหลักของมันนะครับ เพราะว่า tier สูงๆเนี่ยค่าหลักมันก็จะค่อนข้างโดดขึ้นไป เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับผม ในการ craft ของนะ ของ craft ตอนนี้ก็น่าจะค่อนข้างถูกแล้วครับ เราก็สามารถหาได้จาก quest รายวันหรือว่าหาได้จากตลาดโลกได้เลยนะครับผม สำหรับสายฟรีก็ผมแนะนำให้ craft เป็นอาวุธสีฟ้าก่อนแล้วกันนะครับ Craft เป็นอาวุธสีฟ้า top ก็ได้ครับ เป็นอัน top หรือว่าเป็น tier กลางก่อนก็ได้นะ เพราะว่าอันนี้ค่อนข้างแพงนะครับคริสตัลลึกลับเนี่ยค่อนข้างแพงให้ craft เป็น tier กลางก่อนก็ได้ครับ แนะนำให้ craft อาวุธก่อนนะ สำหรับใครที่อยากเริ่ม craft ของฟ้านะครับ ต่อมาก็แนะนำให้เป็นพวกประดับนะครับ ประดับมันจะเพิ่มในเรื่องของ พลังโจมตีแล้วก็ ค่าความแม่นยำบางอันนะ ต่อมาวิธีที่4นะครับ วิธีที่ 4 ก็คือ rune นั่นเอง rune คืออะไร rune ก็คือคล้ายๆกับหินที่เพิ่ม status ต่างๆ ให้ตัวละครเรานั่นเองนะครับ ซึ่ง ในแต่ละสีเนี่ยมันก็จะมีเซต ที่แตกต่างกันออกไปนะ นี่ในแต่ละสีนะเรา rune เนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยในเรื่องของค่าความสามารถต่างๆนะเช่นแม่นยำป้องกันโจมตีอะไรประมาณนี้นะ rune เนี่ยเราสามารถใส่ได้ทั้งหมด3ช่องนะครับ ในเลเวลแรกนะ ในช่วงต้นนะครับส่วนในช่วงเลเวล40เนี่ยมันก็จะปลดล็อกอีกช่องหนึ่งนะ ก็เท่ากับว่าเราจะใส่ได้ทั้งหมด6ช่องนะครับสำหรับ rune นะ ซึ่งในการใส่ rune เนี่ย มันก็จะมีในเรื่องของเอฟเฟกต์เซตด้วยนะครับ มันจะเป็นเซตมันจะเป็นเอฟเฟกต์ตามสีนะเราต้องเรียงสี rune ให้ครบสีมันนะครับผมเช่นสีส้มเนี่ยเราก็จะได้ความเสียหายระยะใกล้สีฟ้าก็จะได้ความเสียหายเวทนะครับสีชมพูก็จะได้ความเสียหายระยะไกลสีแดงก็จะได้แม่นยำนะครับสีเหลืองก็จะได้ลดความเสียหายทั้งหมด สีเขียวก็จะได้อัตรา critical นะครับ สีม่วงก็จะได้ความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็สีน้ำเงินก็จะได้รับ EXP เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งใครที่มี rune เยอะๆนะครับก็ยังไม่ให้ย่อยนะแนะนำยังไม่ต้องผสมนะครับ แนะนำให้เก็บให้ครบสีมันแล้วก็เอามาเรียงใส่ต่อกันนะมันก็จะได้ เอฟเฟกต์ของเซตสีด้วยนะครับผม คุณก็ไปลองเลือกดูแล้วกันว่าสายคุณเนี่ยเหมาะกับเซตสีไหนนะ โอเคต่อมาหัวข้อที่5นะครับหัวข้อที่5ก็คือการยัดสมุดนั่นเองนะครับ ในการยัดสมุดนี้เราต้องจำเป็นต้องใช้เพชรเข้ามาแล้วนะหรือว่าเราสามารถ craft ของได้นะครับ craft มาเพื่อยัดสมุดนั่นเองซึ่งในการยัดสมุดเนี่ยเราก็จะ ซื้ออุปกรณ์หรือว่าเอาอุปกรณ์ที่ drop มาได้เนี่ยเอามายัดใส่ในสมุดหรือว่าในหน้าของการรวบรวม item นั่นเองนะครับ เช่นเรามีอุปกรณ์อันนี้นะ เรา drop มาจากมอนใช่ไหมเราก็เอามายัดใส่สมุดได้เลยนะยัดให้ครบจำนวนของมันนะครับเราก็จะได้ status ทางซ้ายนี้นะอย่างเช่นอันนี้เมื่อเรายัดครบ4อันนะเราก็จะได้พลังโจมตีมาบวก1นะครับผมซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในการยัดสมุดเนี่ยก็สามารถหาได้จากการ drop จาก dungeon drop จาก monster นะครับ แล้วก็สามารถหาได้จากตลาดกลางนั่นเองนะครับซึ่ง ก็ลองดูนะครับว่าอันไหนที่มันสามารถซื้อได้จากตลาดกลางได้ในราคาที่ถูกๆเนี่ยก็สารแนะนำให้ซื้อนะแนะนำให้ซื้อจากตลาดกลางมายัดสมุดดีกว่าครับเพราะว่าในการหาแต่ละครั้งเนี่ย ในการหาจากฟาร์มจาก monster เนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนานครับแนะนำให้ซื้อจากตลาดกลางซะดีกว่านะครับการยัดสมุดที่ผมแนะนำนะครับผมแนะนำให้ยัดสมุดพวกแม่นยำแล้วก็ค่าแม่นยำตามสายของเพื่อนๆนะ เช่นตัวผมเป็นตีใกล้นะครับก็แนะนำให้ ยัดสมุดแบบแม่นยำระยะใกล้นะครับแล้วก็ ยัดในเรื่องของพลังโจมตีนะครับ ปุ๊บ ก็ลองดูว่าอันไหนที่มันถูกๆก็แนะนำให้ยัดพวกนี้ไปก่อนเลยนะครับเพราะว่าค่าแม่นยำในช่วงต้นและช่วงกลางเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากนะทุกคน ควรแนะนำนะครับแนะนำให้ยัดเป็นค่าความแม่นยำแล้วก็ค่าพลังโจมตีไปก่อนนะหัวข้อที่ 6 นั่นก็คือการซื้อ skill และก็การ up level skill นั่นเองนะครับ ซึ่ง การ up level skill หรือการซื้อ skill น่ะมันมีประโยชน์ยังไง ยิ่งเรามี skill เยอะเราก็จะสามารถทำ damage ได้เยอะนั่นเองนะครับในการ up level skill เช่นเดียวกันนะครับ ยิ่งถ้า level skill ของเราเยอะ ค่าความเสียหายหรือว่าเอฟเฟกที่มันส่งผลต่อตัวละครเราเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นด้วยนะครับผมเช่น skill อันนี้นะตอนแรกความแรงมันจะอยู่ที่ 280% นะ พอผมอัพเป็นเลเวล7นะครับมันก็จะเพิ่มมาอีก 70% นั่นเองนะครับอย่างเช่นอันนี้นะ skill อันนี้ความเสียหายอยู่ที่ 300% นะครับมันก็บวกมาอีก 70% เมื่อเลเวล7นั่นเองนะครับมันก็จะทำให้เรา DPS ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม ซึ่ง ตอนนี้นะครับ ใบอัพเลเวล skill ผมแนะนำให้ซื้อจากตลาดนะครับสำหรับสายเติมน้อยนะว่าตอนนี้ราคาค่อนข้างถูกแล้วครับ เห็นไหมอันละ 7.5 เพชรเองครับ ใครที่มีงบหรือว่าเป็นสายเติมน้อยเนี่ยก็สามารถซื้อในตลาดแล้วก็พยายามอัพให้มันถึงเลเวล7นะครับ พยายามมาอัพพวกเลเวล skill เนี่ยให้ถึงประมาณเลเวล7โอเคต่อมาหัวข้อที่7นะครับนั่นก็คือการทำตัวรองนั่นเองนะครับ การทำตัวรองเนี่ยมันดียังไง การทำตัวรองนะครับมันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถได้โกลมากยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าทองในเกมนะมันจะสามารถ เพิ่มโกนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวรองเนี่ย quest นะครับเดิน quest มันสามารถเดินได้ซ้ำนะฮะ แล้ว ของในตัวละครตัวหลักเนี่ยมันสามารถโอนไปให้ตัวรองได้นะครับโดยการที่ เราไปฝากของที่คลังนะครับฝากของในตัวหลักเนี่ยไปไว้ที่คลังนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับปึ๊บปึ๊บถอดอุปกรณ์ในตัวหลักนะครับ ปึ๊บถอดให้หมดเลยนะ จากนั้นก็เอาฝากคลังครับ อันไหนฝากได้ฝากหมดเลยนะฮะ ปึ๊บ ทั้งหมดเลยนะ ปึ้งจากนั้น ให้เรานะครับ ออกไปในหน้าเลือกตัวละครนะครับแล้วก็ไปสร้างตัวรองนะ ในตัวรองเนี่ยผมแนะนำให้เป็นสายเดียวกันนะครับเช่นตอนนี้ตัวหลักผมเป็นสายดาบใหญ่ใช่ไหมในดาบใหญ่เนี่ยมันจะเป็นคลาสหลักเป็นคลาสย่อยของ Warrior นะฮะฉะนั้นผมก็จะเลือกเล่น Warrior นะครับสำหรับตัวรองนะ โอเค ปึ้งสร้างตัวละครไป โอเคจากนั้นให้เพื่อนๆนะครับพยายามเดิน quest ไปเรื่อยๆนะ ในช่วงต้นนะฮะ พยายามเดิน quest ไปเรื่อยๆก่อน ให้ตัวละครเราเนี่ยเข้าไปในเมืองหลักก่อนนะครับผม โอเคเมื่อตัวละครเรานะครับเดิน quest มาจนถึงเมืองหลักนะครับหรือว่าเมืองแรกแล้วนะครับให้เราทำการไปที่คลังนะครับผม แล้วทำยังไงต่อก็เอาของที่เรา จากที่เราฝากจากตัวหลักเนี่ยเข้าตัวรองนะครับเห็นไหม ของที่ตัวหลักเราฝาก เก็บไว้ในคลังนะครับมันก็จะอยู่ในคลังนะเราสามารถดึงจากในคลังออกมาได้เลยนะครับซึ่งเป็นข้อดีมากๆนะเพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆในเกมนะครับในเกม Odin นะ มันไม่จำกัดเลเวลนะครับในการสวมใส่นะครับแต่ว่ายกเว้นบาง item นะครับที่มันจะไม่สามารถติดตั้งได้นะครับอย่างเช่นผ้าคลุมอันนี้นะผ้าคลุมอันนี้มันจะติดตั้งได้ตอนเลเวล25นะครับแล้วก็จะเป็นอาวุธหลักนะ ที่ยังไม่สามารถติดตั้งได้เพราะว่า เรายังไม่ได้ทำการเปลี่ยนอาชีพนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เราเป็น warrior อยู่นะทำให้เรายังใส่อาวุธหลักของตัวหลักไม่ได้เพราะว่าตัวหลักเนี่ยเราเป็นอาชีพ berserker แล้วนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับยังไงก็เดิน quest เร็วแน่นอนครับก็ให้ทำการเดิน quest ด้วยอาวุธธรรมดาไปก่อนนะ การได้อุปกรณ์จากตัวหลักเนี่ยมันจะช่วยให้เราเดิน quest หลักได้ไวอย่างมากนะครับ
Need to get all tensed up.
ฉะนั้นมันก็จะส่งผลให้เราได้โกจาก quest ไปด้วยนะ เมื่อเราได้โกจาก quest เนี่ยมันก็จะเข้ากับตัวหลักด้วยนะครับเพราะว่าเพชรแล้วก็โกในเกมนี้นะครับมันจะแชร์กันนะครับทั้งตัวหลักตัวรองนะเพชรและโกในเกมนี้มันจะแชร์กันนะครับ ฉะนั้นผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับสร้างตัวรองออกมาให้เยอะที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้นะเพราะว่ามันจะได้รับโกจาก quest แล้วก็ทรัพยากรต่างๆจาก quest เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะมันจะช่วยให้ตัวละครหลักเราเนี่ยเติบโตสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม และอีกหนึ่งข้อดีนะครับของการสร้างตัวรองนะครับนั่นก็คือเวลาใน dungeon เนี่ยมันแยกกันนะ เช่นคุกใต้ดินนะครับ มันจะให้มา8ชั่วโมงต่อสัปดาห์ใช่ไหมถ้าตัวหลักเราลงหมดแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาของจากตัวหลักเนี่ยโยนไปให้ตัวรองเพื่อเอามาฟาร์มในคุกใต้ดินได้อีก8ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ฉะนั้นมันก็จะเพิ่มพูนทรัพยากรให้ตัวหลักเราได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเราก็สามารถช่วยให้ตัวละครหลักเราเนี่ย มีของมีวัตถุดิบต่างๆที่ช่วยให้การเติบโตเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผมวิธีที่8นั่นก็คือการสุ่มกาชาหรือว่าการเปิดกาชาปองนั่นเองนะครับซึ่งกาชาที่ผมแนะนำให้เปิดนะครับนั่นก็คือ กาชาอวตารนะ เพราะว่าอวตารเนี่ยมันจะเพิ่มในเรื่องของความเร็วโจมตีนะครับ ความเร็วในการไล่ skill พลังโจมตี พลังป้องกัน ความแม่นยำ แล้วก็การหลบหลีกนะครับ ซึ่งมันจะส่งผลต่อตัวละครมากกว่าการที่เราไปเปิดกาชาสัตว์นะครับผม แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยเปิดกาชาปองที่เป็นอวตารซะมากกว่านะครับ ซึ่งการได้รับมาซึ่งใบกาชานะครับ เราสามารถหาได้จากตาม map ทั่วไปนะ เพราะว่าใน map ทั่วไปเนี่ยมันจะมีหีบสมบัติครับ ซึ่งใน YouTube เนี่ยน่าจะมีวิธีในการหาหีบสมบัติอยู่นะ เพื่อนๆก็ไปลองหาวิธีในการหาหีบสมบัติดูนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งวิธีก็คือการได้รับมาจากการเช็คอินรายวันนะครับ แล้วก็อีกวิธีในการหาใบกาชานั่นก็คือเราสามารถซื้อได้จากร้านแคสนะ เข้ามาที่อัญเชิญนะครับ แล้วก็เลือกหัวข้อทองนะ มันก็จะมีใบกาชาให้เราซื้อนะครับ โดยใช้เป็นโกลในเกมนะครับ ก็ซื้อได้นะมันจะปลดล็อกตามเลเวลนะครับ แนะนำให้มาซื้อทุกวันนะ มันจะ reset ทุกวันนะครับในหน้านี้ ก็ใครที่มีโกเยอะๆ ก็แนะนำให้ซื้อทุกวันนะครับในใบกาชานี้นะ ซึ่งถ้าเราซื้อใบกาชาจากร้านแคสทุกวันเนี่ย มันดียังไง มันดีตรงที่เราจะมีตัวอวตารให้ผสมอยู่เรื่อยๆครับ ยิ่งถ้าเรามีอวตารครบจำนวนที่มันกำหนดไว้เนี่ย เราก็จะได้รับเอฟเฟกต์พิเศษนะครับ เช่นสีเขียวนะครับ เมื่อเราครบ 16 ตัวเนี่ย มันก็จะได้ความแม่นยำมาบวก1นะ 14 ตัวความเสียหาย skill บวก 1 12 ตัวความเสียหาย PVP ทั้งหมดบวก 1%อะไรประมาณนี้นะครับ เมื่อเราได้อวตารครบทั้งหมดตามที่มันกำหนดนะครับ มันก็จะได้เอฟเฟกต์พิเศษนะ ซึ่งมันก็จะทำให้ตัวละครเราเติบโตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แนะนำให้ซื้ออวตารจากร้านแคสทุกวันนะครับ โดยใช้โกนะ วิธีต่อมาวิธีที่ 9 นะครับ นั่นก็คือการทำ quest ประจำวันนั่นเองนะครับ หรือว่า quest หมู่บ้านนะ โดย quest ประจำวันเนี่ยมันจะ reset ทุกวันเวลา 11 โมงนะครับ จะสามารถรับได้ทั้งหมด 8 quest นะ ผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ย refresh หา quest ที่มันได้รับของรางวัลแบบสุ่มดีๆนะ เช่นตัวอย่าง quest ที่ได้ของรางวัลที่ดีนะ ก็จะเป็น quest นี้นะครับ มันจะการันตี Good Bell ก็มีตั้งแต่ Good Bell 1จนถึง Good Bell 10 อันนั่นเองนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆ refresh ให้เจอ quest ลักษณะแบบนี้นะ หรือว่าถ้าไม่มีจริงๆก็พยายามหา quest ที่มันมีโอกาสที่เราจะได้ ของรางวัลดีๆครับ ของรางวัลมันจะเป็นการสุ่มนะครับ หลังจากจบ quest นะครับ หรือว่าถ้าไม่มี quest ที่ดีจริง ๆ นะครับ ผมก็แนะนำให้เป็น quest ที่มีมอนเลเวลต่ำนะครับ เพราะว่าเราจะสามารถเคลียร์ monster ได้เร็วนะครับสำหรับคนที่ตัวละครยังไม่ค่อยแข็งแกร่งนะ อย่างเช่น quest นี้นะครับ monster จะอยู่ที่ 14-15 นะครับเลเวล แล้วก็ของรางวัลจะได้โก 10,000นะครับ แล้วก็มีโอกาสสุ่มได้ Good Bell ถึง 2 ช่องนะ แบบนี้ก็จะทำให้เราสบายในการเคลียร์มอนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่ได้รับวัตถุดิบที่ทำให้เราเติบโตได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเค วิธีต่อมาวิธีที่ 10 นะครับ เป็นวิธีสุดท้ายนะ นั่นก็คือการฟาร์มใน dungeon นะครับ แต่ว่าในการฟาร์มนี้ผมมีตัวช่วยมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันครับ นั่นก็คือ UgPhone แอปพลิเคชัน Cloud Phone ที่จะช่วยเพื่อนๆ ฟาร์ม AFK ได้แบบ 24 ชั่วโมง โดยไม่ต้องเปิดมือถือหรือเปิดคอมตัวเองทิ้งไว้ให้เปลือง แพ็กเกจของ UG ณตอนนี้มี UVIP GVIP KVIP MVIP และ SVIP เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าแต่ละแพ็กเกจนั้นมันแตกต่างกันอย่างไร เรามาเริ่มกันที่ UVIP ราคาถูกที่สุดซื้อแบบ 30 วันตกวันละประมาณ 11 บาท สเปคมือถือ CPU 3 core RAM 3 กิกและ Storage 30 กิกเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ใช้แค่เอาไว้บอทเฉยๆ หรือเอาไว้ใช้แบบชิลๆไม่ได้จริงจังอะไร GVIP สเปคมือถือจะอยู่ที่ CPU 4 core RAM 4 กิกและ Storage 64 กิกแพ็กเกจนี้จะดีกว่า UVIP เล็กน้อย KVIP แพ็กเกจกลางๆ แต่เป็นที่นิยม สเปค CPU 6 core RAM 5.3 กิกและ Storage 64 กิกจะอัปเกรดจาก GVIP เล็กน้อย MVIP แพ็กเกจนี้ที่เราแนะนำสเปคมือถือ CPU 8 core RAM 8 กิกและมี Storage ถึง 128 กิกเลยทีเดียว ซึ่งเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับใครที่อยากเล่นเกม หรือใช้งานแอปต่างๆ บนมือถือแบบเรียลไทม์สเปคโหดเสมือนเล่นบนมือถือสมาร์ทโฟนในปัจจุบัน และด้วยราคาที่ไม่แพงคุ้มค่าสุดๆ ซื้อแบบ 30 วัน ราคาเพียงประมาณ 20 บาทต่อวันเท่านั้น ราคาต่างจาก UVIP เพียง 9 บาท แต่สเปคและความคุ้มค่าสูงกว่า KVIP เกือบ 3 เท่า MVIP จึงเป็นแพ็กเกจเริ่มต้นที่เราแนะนำให้ใช้อย่างยิ่ง และแพ็กเกจสุดท้าย SVIP เป็นเครื่องที่แรงที่สุดณตอนนี้ โดยสเปคมือถือ CPU 8 Core RAM 16 GB และ Storage 200 GB สเปคแบบจุกๆ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการใช้งานแบบ Multi Function และเล่นเกมสเปคสูงๆแบบ Real Time ราคาค่อนข้างแรงไม่เหมือนกับ MVIP ที่เราแนะนำ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากใช้แล้วก็บอกเลยสเปคนี้ยังไงก็คุ้ม เมื่อเพื่อนๆได้รู้จักกับแอป UgPhone แล้วนะครับ เรามาแนะนำ dungeon ที่ใช้ในการฟาร์ม AFK นะครับ นั่นก็คือ dungeon คุกใต้ดินนะ ใน dungeon นี้นะครับ เขาจะให้เวลาฟาร์มมาทั้งหมดสัปดาห์ละ 8 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งแนะนำให้เพื่อนๆฟาร์ม AFK ใน UG ได้เลยนะ 8 ชั่วโมงนะครับ ฟาร์มในดันนี้มันดียังไง 1 เลยนะครับ ในดันนี้นะครับ มันจะมีอุปกรณ์สีฟ้าแล้วก็พวกอุปกรณ์ที่ขายได้ราคาค่อนข้างดีนะครับ ยิ่งชั้นที่สูงขึ้นอุปกรณ์ราคาก็จะดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ใครที่สามารถฟาร์มได้ชั้นสูงมากยิ่งขึ้นเนี่ย ก็จะมีโอกาส drop ของที่มีราคาค่อนข้างแพงเลยนะ อย่างเช่นขั้น 5 เนี่ยเห็นไหมมีโอกาส drop ของสีม่วงด้วยนะครับ ฉะนั้นผมแนะนำให้เพื่อนๆมาฟาร์ม AFK ใน UG ที่คุกใต้ดินได้เลยนะครับผม นั่นก็คือทั้งหมดของการเพิ่มค่า CP หรือว่าการทำให้ตัวละครเราเติบโตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม ซึ่งแต่ละวิธีนี้ก็เหมาะทั้งสายฟรี สายเติมน้อย แล้วก็สายเติมเยอะนั่นเองนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง ERRERme เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ สวัสดีครับ